10นะครับ กุศลกรรมบท10ก็คือ3 4 3เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ทางด้านหลังทนายพัฒน์นะครับทางด้านหน้าของทนายพัฒน์ที่กำไว้อยู่นะก็คือถุงนะครับ อันนี้ทนายพัฒน์แจกถุงไม่มีโอกาสเห็นได้ง่ายๆนะครับ ในการที่ทนายพัฒน์จะแจกถุงนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โห เป็นถุงพลาสติกนะครับอย่าเข้าใจผิด ถุงพลาสติกเอาไว้ใส่รองเท้าแล้วก็ถอดเข้าไปนั่งที่อาสนะนะครับ ท่านสามารถเอารองเท้าเนี่ย วางไว้ที่อาสนะหรือกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ดีกว่าวางที่อาสนะหรือสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็จึงที่อาสนะจะมี number อยู่ท่านถ่ายรูปไว้นั่นแหละคือที่ของท่านท่านได้แสดงให้เห็นท่านอื่นแล้วว่าตรงนี้จองแล้ว ถ้าท่านไม่ทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ย อาสนะของท่านอาจจะหายก็ได้นะครับผมอันนั้นก็เป็นการที่ถ่ายรูปไว้แล้วก็วางสัญลักษณ์ไว้เขาเห็นว่าตรงนี้มีคนจองแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเคยเจอคนที่สัมภาษณ์แล้วนะเดี๋ยว ใช่แป้งป่ะครับ อันนี้จะเป็นจุดแรกที่ขึ้นมานะคนที่เริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม จะมี ที่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะทยอยกันขึ้นมาเรื่อยๆ กี่ที่นั่งครับ 2,200 ครับด้านล่างแต่ถ้าเต็มอ่ะ จะมีด้านบนก็คือเป็นห้องเหมือนคล้ายๆห้อง VIP แบบดูกีฬาอะไรประมาณนี้เป็นชั้นลอยอีกทีหนึ่ง เป็นห้องกระจกอยู่ข้างบนเป็นห้องเสริมอยู่ด้านบนถ้าเต็มก็คือท่านอาจจะได้ขึ้นไปอยู่ตรงนั้น ครับผม อ๋อวันนี้มีพระคุณเจ้ามาเทศนาด้วยอันนี้อาจารย์เบียร์ออกมาแล้วครับแป๊บนึงครับ เนี่ยเจออาจารย์ไปแล้วเห็นแป๊บ <laughs> ไม่อยากรบกวนอาจารย์มากอาจารย์เข้าไปเตรียมตัวแล้วฮะ อาจารย์จะออกมาสนทนาก่อนบรรยายธรรมนี่ประมาณ 8:30 น.ป่ะพี่ นะประมาณนั้นนะ จะมีวันนี้จะมีนิมนต์อะไรนิมนต์
ไม่ทราบค่ะต้องถามหลวงพี่
โอเค เดี๋ยวอันนี้ใช่น้องแป้งป่ะครับ ไม่ อันนี้ที่เคยสัมภาษณ์บนรถนะน้องแป้งนะที่ไปวัดพุขมิ้น อันนี้มาเหมือนเดิมมากับคุณแม่อันนี้ไลฟ์สดอยู่อ๋อมากับคุณ อ๋อบอกคนในงานด้วยว่าถ้าแก้วพวกนี้พยายามอย่าเข้าไปทานให้หมดเพราะว่ามันจะหกอาเลอะอาสนะเนาะ อันนี้กำลังกระโดดกันหมดอยู่ นี่ฮะคู่แม่ลูกตื่นธรรมนะครับน้องที่วันนั้นไปวัดพุขมิ้นกันนะเจอกันบนรถนะก็สัมภาษณ์นะครับผม วัยรุ่นที่ เขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นตื่นธรรมในเรื่องของที่ก็คือที่อาจารย์เอากระโถนกระแทกเข้าไปจนตื่นเลยประมาณนี้นะครับ ทนายตอนนี้คือด้านหลังของทนายพัฒน์นะครับส่วนนั้นจะเป็นแอดมินต่างๆ แอดมินจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำทางด้านขวานั้นจะห้องน้ำทางเข้า แอดมิน ครับ อันเนี้ยจะเป็นที่เก็บตัว เขาเรียกว่าอะไร ที่พักของอาจารย์ ตอนนี้ยกเลิกจุดลงทะเบียนนะครับเพราะว่า มีลูกอมแจกนะครับตอนนี้ มีกาแฟอันนี้เป็นอะไร แฮกม่วงๆนี่ใส่แฮกไปเลยครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระเบิดได้เปล่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว AI จับผมลืมไป พี่หมีสวัสดีครับ อาจารย์น่าจะเริ่มจะออกมาเช็คความเรียบร้อยอันนี้พี่หมีนะอยู่หน้าประตูนะครับผม อันนู้นก็คือ นั่นคือพี่กันนะครับที่ติดตามอาจารย์ไปแทบจะทุกที่เลย เพราะนั้นพี่หมีตอนนี้ก็คือติดตามอาจารย์ไปทุกที่เป็นคนบังคับเกวียนนะ พี่จะเป็นคนบังคับเกวียนเพื่อไปบรรยายธรรม ต้องเรียกเกวียนนะครับเพราะว่ามีคนไอ้นี่ปรามาสไว้ จุดลงทะเบียนไม่ต้องลงนะครับเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็สอดรองเท้าใส่ถุงพลาสติกเข้าไปเพราะว่าทางด้านบนเนี่ยอาจารย์ได้เตรียมเก้าอี้ไว้เผื่อผมว่าน่าจะเกิน 2,500 นะเกิน 2,500 อยู่เพราะว่าลงทะเบียนอ่ะประมาณ 2,200 มีอาจจะไม่มาด้วย ก็จะเป็นจุดอันนี้ครับ แจกถุงอันนี้บรรดาแอดมินแจกถุงแต่ตรงโน้นก็คือทนายพัฒน์แจกถุงนะครับถุงพลาสติกประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นจุด อ๋ออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หมอเส็งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นครีมสมุนไพรอเนกประสงค์ค่ะ ไว้ใช้สำหรับทา
เดี๋ยวผม ตอนนี้มีอยู่700กว่าท่านดูไลฟ์สดอยู่ พูดเลยไหม
อ๋อได้
เป็นไม่ต้องพูดใหม่ก็ได้อันนี้คือเป็นครีมเกี่ยวกับหมอเส็งใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นครีมสมุนไพรอเนกประสงค์เกี่ยวกับ แบรนด์หมอเส็งค่ะ ชื่อว่า Organic Refreshing Body Cream นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 กลิ่นกันเลยค่ะ กลิ่นแรกค่ะสีเหลืองตัวนี้ค่ะ จะเป็นกลิ่นสมุนไพรไทย จะมีความหอมแบบหอมอายสมุนไพรไทยอะค่ะ กลิ่นอายของสมุนไพรไทยที่หอมส่วนกลิ่นที่สองค่ะจะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นกลิ่นดอกไม้ไทยนะคะ จะมีความเป็นกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆหอมแบบหอมผ่อนคลายรู้สึกว่าดมแล้วมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ส่วนกลิ่นที่สามค่ะสีเทาค่ะ จะเป็นกลิ่นดั้งเดิม จะมีความหอมสดชื่นเย็นฉ่ำเย็นแรงเย็นนานนะคะสามกลิ่นสามสีนะคะ ตัวนี้นะคะจะต่างกันแค่ที่กลิ่นแต่สรรพคุณคือหลากหลายมากเลยนะคะสรรพคุณเขาก็จะมีตัวที่หนึ่งนะคะ เวลาเมารถวิงเวียนศีรษะปวดไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะ แตะไปบนแต่เนื้อครีมนะคะทาบริเวณตรงขมับบางๆค่ะ แล้วก็ตรงใต้จมูกจะรู้สึกถึงความสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ส่วนถ้าใครปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่าคอไหล่ค่ะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทาบริเวณตรงที่ปวดแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยผ่อนคลายกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นด้วย หรือว่าใครบ้านนะคะที่มีลูกเล็กหรือว่าเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาโดนแมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็นยุงมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาไปตรงบริเวณจุดที่ถูกกัดต่อยได้ค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าของเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกไม่ระคายเคืองผิวแน่นอน แล้วถ้าเกิดมีปัญหาผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทาแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งได้ด้วยที่เกิดจากปัญหาผิวแห้งก็ทาแหละทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นเข้าไปเพราะว่าเขามีสารบำรุงผิวมากมายค่ะที่อยู่ใน Organic Refreshing Body Cream หรือช่วงนี้นะคะต่างจังหวัดเนาะจะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวเราต้องมีอากาศร้อนอยู่แล้ว แน่นอนค่ะว่า Organic Refreshing Body Cream ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้แทนแป้งเย็นได้ทาไปตรงใต้จักแร้นะคะ หรือว่าตรงคอหรือว่าตรงข้อพับแขนข้อพับขาได้ค่ะ เราก็จะรู้สึก หวานสดชื่นได้เลยคือสรรพคุณเขาหลากหลายจริงแล้วราคานะคะ อยู่ตอนกระปุกละ 89 บาท คือสรรพคุณมันใช้ได้ทั่วร่างกายเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเราจะใช่
ครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับประมาณนี้ครับ ก็อยู่ในหมอเสงนะครับต้อง มีผลิตภัณฑ์ที่มาจำหน่ายนะครับลองมาใช้ดูครับ ถ้าใช้ดีก็ใช้ต่อประมาณนั้นเองก็คือของผลิตภัณฑ์หมอเสงก็ดีอยู่แล้วนะครับดีทุกตัวอยู่แล้วนะครับคราวนี้เราก็ ในการใช้สถานที่เขาไลฟ์สดนี่เราก็ ช่วยเขา นำเสนอกิจกรรมนี้เดี๋ยวผมจะลองเดินไปที่ชั้น2นะไปชั้น2อีกทีนะไปบอกท่านอีกทีนึงลงไปชั้น2
เช่นเดียวกันนะคะตอนแรกก็จะมี
เสื้อไปแล้วนะครับตอนนี้รายงานด้วยนะครับตอนนี้เสื้อเริ่มหมดยังเหลือไซส์อะไรบ้าง
ที่มาในวันนี้นั่นเองค่ะจากปกติอยู่ที่ราคา 300 บาท วันนี้จัดให้นะคะเหลือเพียงแค่ 150 บาทเท่านั้น ฉีดปุ๊บสดชื่นปั๊บเลยนะคะ เวลาที่เราจะพูดคุยหรือว่าสนทนากับใครเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย
อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่
มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ไปที่พิธีกร
พูดง่ายๆเลยว่า
เนี่ยไลฟ์ไม่ได้
เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ
ไม่เนี่ยกำลังบรรยายของอยู่ อันนี้ <coughs> จะเป็นชั้นที่สามารถนำอาหารขึ้นมาทานได้นะครับเป็นชั้นที่2สวัสดีครับ อันนี้ผู้บริหารหมอเสงนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นนี้นะครับที่ท่านมานี่ได้ สามท่านนี้ผู้บริหารหมอเสงนะครับ อันนี้คุณ อันนี้คุณหมอเสงนะครับที่จะเป็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นซุ้มอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ก็มานั่งถ่ายรูปได้ ก็ถ่ายภาพเก็บ ต้นไม้อะไรประมาณนี้ในโซนของคนตื่นธรรมนะครับ โซนนี้จะเป็นนะฮะ ทานอาหาร หมอเสงสำนักงานใหญ่ใช่ครับ อาคารใหญ่มากใช่ครับ เป็นสถานที่ที่อาจารย์เบียร์ตัดสินใจที่จะจัดที่บ้านหรือที่หนองจอกเนี่ยก็คือ เปลี่ยนใจมาที่นี่ว่า มันมีความ สะดวกสบายในการเข้าห้องน้ำทุกชั้นจะมีห้องน้ำหมดนะครับแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นมัน ห้องประชุมก็จะเป็นห้องแอร์ที่นั่งปฏิบัติธรรมก็เย็นสบายนี่จะเป็นชั้นที่ทานอาหารได้นะครับ ชั้น2เนี่ยจะมีห้องน้ำทางด้านฝั่งนี้นะ ห้องน้ำชายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับหญิงจะอยู่ฝั่งซ้าย จะติดกันนะครับผม อันนี้จะเป็นทางด้านชั้น2 ทะลุไปทางด้านนี้ที่ท่านลงมาจากประตูด้านนั้นอีกฝั่งหนึ่งนี้ อันนี้ถ้าท่านอยู่นั่งทางด้านฝั่งของปีกขวาของเวทีเนี่ยท่านจะออกมาทางนี้นะครับผมสามารถไม่ต้องไปลงทางด้านที่ท่านลงทะเบียนไว้ทางประตูทางด้านซ้ายมือ ของเวที ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำหญิง ครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชายก็คือตรงนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของตึก เมื่อกี้ผมเดินลัดมาชั้น2ใช่ไหมอยู่ฝั่งนั้น และนี่ก็คือบรรยากาศ ภายในนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในห้องเตรียมห้องเก็บตัว เตรียมที่จะออกมา เจอนะครับผมแล้วก็
อย่าเพิ่งปิดไฟเปิดก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำ
เมื่อกี้คือน้องพลอยนะน้องพลอยผมตั้งฉายาให้ใหม่น้องพลอยสายเสบียง อันนี้จะเป็นบรรยากาศของ ที่อาจารย์นั่งนะครับผม ก็จะมีคนเดินมาเข้าห้องน้ำก็อาจจะผ่านกล้องไปบ้าง <coughs> เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ประมาณ8 โมงก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับแต่จะฝั่งนู้นเห็นไหมที่ผมไปยืนอยู่เมื่อกี้นี้นั่นแหละครับ ใครที่อยู่ฝั่งนู้นออกทางด้านนู้นนะถ้าท่านอยู่ฝั่งนี้ลงทางด้านนี้ได้นะครับ ครับ สามารถลงได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง
ด้านหลังผู้ชายนะคะถ้าเป็นประตูทางเข้านะคะห้องน้ำผู้หญิงนะคะเลี้ยวขวาเดินสุดกำแพงนะคะส่วนผู้ชายอยู่ติดประตูทางเข้านะคะ
คือตอนนี้จะมีคนที่สะดวกนั่งอาสนะ แล้วก็ที่จะสะดวกนั่งหมู่บนเก้าอี้ที่หย่อนขาได้เพราะว่าบางที มีบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการนั่งอาสนะในการทำสมาธิหรือฟังบรรยายธรรมนะครับผมก็จะมีทางด้านนู้น ทยอยเริ่มเต็มแล้วอาสนะตรงกลางที่เจออาจารย์ตรงๆเริ่มเต็มแล้วด้านบนน่าจะเป็นของลูกศิษย์นะบนเวทีในการที่จะนั่งหันหน้าออกมา เจอกับผู้บรรยายธรรมส่วนใหญ่ แล้วก็จะมี สองอันก็คือจอ ดู ไลฟ์สด อาจารย์ ก็อย่าลืมนะครับเข้าออกก็ถอดรองเท้า ใส่ถุง แล้วก็หิ้วเข้าไปนั่งที่อาสนะ งานอะไรที่ไหนเป็นการบรรยายธรรมของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับงานปฏิบัติธรรมที่สำนักงานใหญ่หมอเส็งนะครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกากิจกรรมมีทั้งวันที่ 7 และวันที่ 8 วันเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์และก็พรุ่งนี้วันนี้และพรุ่งนี้นะครับผม ท่านที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มีคำถามนะท่านที่ ยังอยู่ในไลฟ์ตั้งแต่ สามารถตอบคำถามได้นะครับจิ้มไปที่ชื่อผู้ถามนะครับแล้วก็ตอบคำถามแทนผมก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ส่วนคอมเมนต์ที่เป็น toxic หรือที่เป็นแง่ลบเข้ามาปั่นนี่ก็คือท่านไม่ต้องไปอ่านครับปัดทิ้งไปไม่ต้องบริโภคร่วมนะครับผม แล้วก็ ผมไม่มีแอดมินส่วนตัวแล้วผมเป็นไลฟ์สด เก็บบรรยากาศรอบข้างนะครับเป็นช่องด้อมกระโถนนะครับผม อ๋อใช่ห้ามถ่ายวิดีโอแต่ผมอยู่ข้างนอกครับผมไม่เข้าไปข้างใน <laughs> แบบนี้ก็ได้ครับคือจริงๆอะผมเหมือนแบบว่าเหมือนเวลาคุณไปเห็นนักข่าวไหมเวลาเขาไป พาผู้ต้องหาเข้าไปในห้องสอบสวนอะ แล้วก็มันจะมีพวก เจ้าหน้าที่ภายในอะแง้มเขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นแบบนักข่าวพี่เดี๋ยวแง้มม่านให้หน่อยนะอยากส่องเข้าไปอะไรประมาณนี้ผมก็ประมาณนั้นแหละครับห้ามเข้าไปถ่ายในห้องสอบสวนนี่ก็เหมือนกันนะผมไม่ได้เข้าไป นะผมก็แง้มดูนะมีคนแง้มประตูให้ฮะ เดี๋ยวผมจะแอบถ่ายแบบนักข่าวบ้างดีกว่านี่ผมเจอแล้ว <coughs> นี่เอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้ไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับที่ถ่ายอะไรนะพวกเหล่าบอสพวก ขายทองอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเขากำลังสอบสวนกันอยู่นี่เห็นไหม นั่งกันเครียดเลยเห็นไหม อะไรประมาณนี้ครับผม หยอกๆนะครับล้อเล่นนะครับผม คือตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งของฟาก <coughs> นะผมก็ อยู่มุมแอบๆเนี่ยเห็นไหมแอบถ่ายแล้วแอบถ่าย
ห้องหญิงด้านนู้นนะคะ
อ๋อในงานปิดประตูแล้วครับเดี๋ยวผมจะแอบส่องนะแอบส่อง ก็เดี๋ยวผมจะไปประตูอีกบานหนึ่งแล้วกันนะเผื่อผมจะเป็นพวกนักข่าวอะไรเงี้ยสมมติว่าผมเป็นนักข่าวไงผมมองไม่เห็นพวกผมจะวิ่งไปหาช่องยิงเขาเรียกว่าช่องยิงข่าวนี่เนี่ยมีช่องนึงจะเป็นห้องตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับผม เนี่ยออกฝั่งนี้ตรงนู้นออกมาก็เจอห้องน้ำชายวันนี้อาจจะมาเจอห้องน้ำหญิงเนี่ยผมแอบส่องมาได้มาอ่ะผมแอบส่องอีกรอบหนึ่งอ่ะเห็นไหมเขาจะเป็นประมาณนี้ครับผมเห็นไหม เนี่ยก็อาจจะเห็นบรรยากาศตรงมุมไกลๆนั่นเห็นไหม คือโซนตรงนี้ตรงกลางเต็มก่อนแล้วก็เริ่มทยอยเต็มแล้วเพราะว่าได้เห็นอาจารย์ได้ชัดเจนขึ้นถามว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอไหมผมไม่แน่ใจนะเอาโทรศัพท์เข้าไปเต็มเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาพหลุดออกมาเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนหยิบมาถ่ายหรือยังไงหรือเปล่าแต่เขาติดป้ายไว้ห้ามถ่าย ก็ตามนั้น เดี๋ยวผมไปอยู่จุดที่ทนายพัฒน์อยู่ดีกว่าตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่อาจจะมีเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ มากันเยอะขึ้นนะครับผม
คนตื่นธรรมนะคะของแท้ผู้ติดตาม3 ล้านคนค่ะ วันนี้นะคะเปิดขายแล้วนะคะช้าหมดอดนะคะแอดมินก็ไม่ทันค่ะ แอดมินเองก็กดไม่ทันเหมือนกันนะคะ
ห้ามถ่ายวิดีโอครับตอนนี้ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเต็มเลย ผมว่าป้ายไม่มีผลแล้วนะครับผมป้ายที่ติดหน้าประตูห้ามถ่ายวิดีโอไม่มีผลแล้วผมว่า นี่บรรยากาศภายในนะครับ
ต้องผู้ติดตาม3 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ต้องเพจที่ผู้ติดตาม3 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ไปที่ตะกร้าใช่ค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ของแท้ค่ะ
อันเนี้ยกับพี่อ้อยซื้อแล้วไม่ใช่ กับพี่อ้อยซื้อแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยซื้อ
ไม่ใช่เลยค่ะ
อันนี้น้องพลอยนะครับกำลังช่วยอาจารย์ขายเสื้ออยู่ เข้าไปที่เพจคนตื่นธรรมนะผู้ติดตาม3 ล้านนะจิ้มตรงนั้นเข้าไปนะครับ คือพอพิมพ์คนตื่นธรรมเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแถบเลยต้องผู้ติดตาม3 ล้านนะครับผมแล้วก็จิ้มเข้าไปตอนนี้ยังมีเสื้อที่เป็นไซส์ที่ น่าจะยังเหลืออยู่นะครับท่านที่ F ที่สั่งมาแล้วนี่ตอนนี้เหลืออะไรบ้างนี่ครับพิมพ์เข้ามาบอกได้นะครับผม สั่งท่านที่สั่งเสื้ออาจารย์แล้วขอบคุณนะอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับผม
TikTok ของอาจารย์ผู้ติดตาม3 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ช่องอื่นคือของไม่แท้นะคะ ผู้ติดตาม3 ล้านคนเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า 3M ค่ะ
ครับ 3M ครับผม
ยังมีเวลาอยู่นะคะใครที่
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ แต่หลังจากที่ช่องคนตื่นธรรมเริ่มไลฟ์สดเนี่ยผมจะลงไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมเริ่มตะเวนเขาเรียกว่าอะไร สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์บรรยากาศในงานที่ท่านที่สะดวกสำหรับคนที่อยู่ด้านนอกครับเผื่อ ผมจะอยู่ด้านนอกแล้วก็อยู่ตรงประมาณห้องน้ำอะไรประมาณนี้ แล้วก็สัมภาษณ์ แต่ถ้า ครับตอนนี้เหมือน มีคนรอพอบอกถ่ายรูปปุ๊บนี่ก็คือว่า
ไปดีไหม
น่าจะมีอาจารย์น่าจะให้ถ่ายรูปก่อนที่จะไม่มีเวลานะครับเป็น น่าจะเป็นช่วง 8:20
ส่วนกลิ่นที่สองนะคะจะเป็นกลิ่นหลงไหลไทยนะคะเป็นกลิ่นหอมแบบของผ่อนคลายมีชีวิตชีวามากขึ้น หรือว่ากลิ่นที่สามนะคะ สีเหลืองตัวนี้นะคะคุณพี่จะมีความเป็นกลิ่นสมุนไพร ของกลิ่นอายสมุนไพรไทยนะคะ
หลักๆนี่ก็จะมาบางทีก็มาปฏิบัติ แล้วก็อยากจะเก็บชักผ้า ร่วมถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับผมที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นคิวเนี่ยก็ที่ผมมาเดินให้มาดูเมื่อกี้นะครับผม
ระงับกลิ่นปากของเรานะคะ
ก็จะเป็นจุดที่อาจารย์ที่จะจัดไว้แล้วก็อาจารย์จะนั่งตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ถ่ายรูป นะครับอาจารย์เบียร์แล้วก็ อันนั้นคืออาจารย์เบียร์ครับผม อันนี้คือผู้ที่รอถ่ายรูป พี่หมี พี่หมีครับยืน อันนี้อาจารย์ มีบุคลากรแบบนี้ อันนั้นก็คือจะเป็นเนี่ยฮะก็จะเป็นถ้าใคร เนี่ยเป็น มีทุกมุมฮะจะเป็นจอ ทุกมุมของหมอเสง จะถ่ายบรรยากาศในห้องประชุมออกมาอันนี้คืออาจารย์ ถ่ายรูปอยู่กับบรรดาFC ทั้งหลายทุกท่านนะครับผม อ๋อนี่คืออาม่าหมอเสงนะครับอาม่าหมอเสง นี่อาม่าจะนั่งอยู่ทางด้านชั้น2ประตูฝั่งโน้นนะครับ อันนี้
ใครพอนั่งอาสนะได้มานั่งอาสนะก่อนนะจ๊ะ
จะเป็นผู้บริหารหมอเสงนะครับคนนี้ใส่ชุดขาวนี่คือผู้บริหารหมอเสงนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวสวดมนต์ข้ามปีจะมีการแจ้งเข้าไปในกลุ่มอีกที นะแล้วเดี๋ยว